สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Vlog พี พี สองห้า ในวันอังคารที่ สิบห้า ตุลาคม นี้ก็เป็นช่วงใกล้เข้าพรรษาแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องบั้งไฟพญานาค ซึ่งเรื่องนี้ก็ อย่างอย่างที่รู้กันอยู่ว่าเป็นตำนานแต่ก่อนว่าที่แม่น้ำโขงก็จะมีพญานาคแล้วก็พ่นไฟขึ้นมา เป็นบั้งไฟให้พวกเราได้ดูกันช่วงออกพรรษาของทุกปีก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อไงก็ตามแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีฝ่ายนักวิทยาศาสตร์ไปพิสูจน์ดูเรียบร้อยก็คือติดกล้องแล้วก็ไปสังเกตการณ์ในแม่น้ำและเอาอะไรก็ตามหลายๆอย่าง ซึ่งผลก็ออกมาว่าก็จริงๆแล้วมันก็เป็นการยิงปืนจากอีกฝั่งหนึ่งของฝั่งลาว ยิงปืนขึ้นมาให้มันดูเหมือนบั้งไฟ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแต่ก่อนมันมีจริงแล้วเขายิงปืนเพื่อให้มันประเพณีสานต่อหรือว่ายังไงก็ตามนะ แต่ว่าเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องบั้งไฟพญานาคก็คือ เราควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ ซึ่งก็แน่นอนว่าสมัยนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องพญานาคพ่นไฟมันก็ นะดูเป็นความของความเชื่อแบบเก่าๆอยู่ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีคนพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่บั้งไฟจริง มันก็มีคนถ่ายรูปวิดีโอมีหลักฐานจริงๆว่ามีคนยิงปืนจริงๆจากอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เราเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับบั้งไฟ แล้วหน้าที่ของฝั่งที่พิสูจน์ว่ามันไม่จริงเนี่ยก็คือไปให้ความรู้ไปบอกกล่าวกับ คนให้มากที่สุดว่าเรื่องนี้มันไม่จริงแต่ว่าเรื่องนี้มันก็กระทบอยู่หลายอย่าง เช่น ที่สำคัญเรื่องแรกคือเรื่องเศรษฐกิจเพราะว่าเมื่อมีประเพณีขึ้นมา ตรงริมฝั่งแม่น้ำโขงส่วนนั้นก็จะคึกคักครึกครื้นมีเศรษฐกิจไหลเวียนมีเงินเข้าออกมีนักท่องเที่ยวตลอด ซึ่งถ้าเกิดเราจะไปยกเลิกประเพณีนี้คือบอกให้เขาไม่ยิงบั้งไฟหรือว่าอะไรก็ตาม มันก็จะทำให้ ชาวบ้านตรงนั้นสูญเสียรายได้มหาศาล อย่างที่สองก็คือเรื่องความเชื่อก็อย่างที่ว่านะครับบางคนคือเชื่อแบบเชื่อปักใจ คืออาจจะเห็นด้วยตาตัวเอง แต่ว่าที่เห็นอาจจะไม่ใช่ เห็นจริงๆว่าเป็นบั้งไฟจริงๆ หรืออะไรก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ว่าคนจะเชื่อของเขาไป แต่ว่าบางคนก็เชื่อแบบฝังใจจริงๆ แล้วก็ไม่ยอมให้คนอื่นมาลบล้างความเชื่อของตัวเอง ถึงจะมีหลักฐานมีรูปภาพมีอะไรก็ตามหลายๆอย่างมาชี้นำแต่ว่าก็นะ ซึ่งเรื่องศรัทธานี่ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเป็นอะไรที่เราไป เปลี่ยนโดยตรงของเขาไม่ได้ก็อย่างมากก็แค่ให้ความรู้เขาอยู่ที่ว่าเขาจะเปลี่ยนความเชื่อของเขาหรือไม่ก็ตาม แต่จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือฝ่ายที่คัดค้านว่าบั้งไฟพญานาคไม่มีจริงเนี่ยก็มีหลักฐานทางวิดีโอทางวิทยาศาสตร์มาหลายอย่างแต่ว่าฝ่ายที่ ยืนกรานเชื่อว่า บั้งไฟเนี่ยมาจากพญานาคจริงๆกลับไม่มีหลักฐานอะไรนอกจากคำพูดปากเปล่าเป็นการเล่าเรื่องอดีตซึ่งก็อย่างที่เคย กล่าวไปเมื่อ vlog หลายๆครั้งที่แล้วเรื่อง logical fallacy หรือตรรกะวิบัติเนี่ยก็เห็นมาครบถ้วนส่วนใหญ่ก็จะอ้าง ผู้เฒ่าผู้แก่อ้างอดีตอ้างว่ามีคนเคยเจอซึ่งตัวเองอาจไม่รู้ว่าเคยเจอจริงหรือเปล่าหรือว่าที่เคยเจอมันเชื่อตาตัวเองได้หรือเปล่าว่ามันมาจากน้ำจริงๆซึ่งเรื่องนี้มันกำกวมก็เพราะว่ามันก็มีความเป็นไปได้จริงๆว่าจะมีแก๊สโผล่พุ่งมาจาก ในแม่น้ำโขงเองแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นมาจากพญานาคแต่อย่างใดเป็นความน่าจะเป็นมันเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นแก๊สที่มันเก็บตัวอยู่ใต้ผืนน้ำแล้วก็ อยู่ๆกันก็พุ่งขึ้นมาแต่ก็ยังไม่มีใครบอก ไม่มีใครมาคัดค้านได้ว่าทำไมมันถึงโผล่มาทุกๆวันออกพรรษา ซึ่งก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ก็คงจะต่อเนื่องดำเนินต่อไปอย่างยาวนาน ซึ่งฝ่ายโดยส่วนตัวก็ไม่ได้คัดค้านนะเพราะว่ามันก็เป็นประเพณีท่องเที่ยวเหมือนกับไปดูพลุดูอะไรก็ตามแต่แหละแต่ว่าความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยอยากจะให้ทุกคนไปดูบั้งไฟโดยทุกคนมีความรู้ตรงกันว่าบั้งไฟเนี่ย ไม่ได้มาจาก พญานาคหรือว่าเป็นหรืออาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติแต่ว่าไม่ได้มาจากพญานาคที่เป็นตัวตัวไฟพุ่งมาจากผิวน้ำให้เราดูกันแล้วก็จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายว่าเราไปเพื่อชมอะไรสวยงามแล้วก็เขาก็ได้นักท่องเที่ยวได้เงินหมุนเวียนในหมู่บ้านไม่ใช่ว่าเอาความงมงายเอาเรื่อง อะไรไม่รู้ที่เหนือธรรมชาติมาอ้างเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมันจะออกแนวเหมือนกับการหลอกลวงมากกว่านะแล้วก็เจอกันใหม่กับ vlog อี พี หนึ่งสองห้าครั้งต่อไปวันพฤหัสกับจ๊อบครับ